นี่นักร้องเป็นไง รวยรวยปังปังนะครับ นี่เจ้าของเพลง เก่งว่ะ น่ารักเก่งว่ะ มาถ่ายน้องมาถ่ายน้อง เธอมีมีใจคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง เลิศอ่ะ แห้งแห้ง มีน้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเอง บอกไม่ได้ พี่แอนให้ไปหนึ่งพันนะคะ ขอให้แห้งแห้ง น่ารักมาก ขอให้แห้งแห้ง รวยรวยปังปังนะครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือครับน้องนิวตัน ไมค์ทองคำสามวัยนะครับโอ้โหเห็นบอกว่าน้องมีคิวไปแสดงต่อ
น่ารักมาก
ใช่
ต้องรีบไปเลยนะครับมีคิวไปแสดงต่อยังไงอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปกับ
เออ ใช่ แม่แม่
แม่ๆทั้งหลายเนาะแต่ว่า
เออ ต้องขออภัยแม่แม่ด้วยนะคะ
เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าคิวนี้เป็นคิวที่แทรกเข้ามาจริงๆ
ไปจอดรถ
ใช่
ว่าน้องเขาแบบเจียดเวลา
เอาของมาให้
เพื่อมาเจอแฟนๆโดยเฉพาะเลยนะครับนะครับน้องนิวตันโอเคครับอ่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้โห
โอ้โห วันนี้แม่ๆของเรา เจอลูกเขยไปแล้ว
เออ
ลูกเขยแห่งชาติ
ใช่
นะมาเจอลูกล่าแห่งชาติอันนี้ลูกล่านะ
<laughs> ลูกล่าเออ
ลูกล่าแต่ตอนเนี้ยลูกรักมาแล้ว
ลูกรักมาแล้วเหรอจ๊ะ
ลูกรักมาแล้ว
มายังจ๊ะแม่จ๊ะ
มาแล
กองเชียร์อยู่ไหน้จ๊ะกองเชียร์
ว
เอ
โอ้โหอ่ะเพราะฉะนั้นลูกกำพร้าอย่างเราสองคน ลูกกำพร้าอย่างเราสองคน
เดี๋ยวหนูวางกล้องแป๊บหนึ่งนะ
โอ้โห
ก็คงจะต้องลงจากเวทีไปใช่ไหม
ค่ะใช่แล้ว
นะแต่ขอฝากนิดนึง
จ้ะ
นะจะไม่รักเราเป็น
เดี๋ยวของแท้จะขึ้นแล้วนะคะ
เอ่อลูกรักเราเป็นลูกกำพร้าแต่เราก็อยากจะนำเสนอร้านค้าภายในงานของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
นะอ้าว ยี่สิบบาทได้คูปองหนึ่งใบ
จ้ะ
อันนี้แกงอะไรวะของพี่
สะสมครบห้าใบ
แกงเนื้อ
ได้หนึ่งสิทธิ์
แกงอะไรไม่รู้
หนึ่งสิทธิ์นี้เอาไปลุ้นรางวัล gift voucher ห้าร้อยบาทซึ่งจะแจกทุกวันรวมถึงวันนี้ด้วยนะครับจำนวนสิบรางวัลด้วยกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรรายชื่อของวันแรกวันที่สองและวันนี้จะถูกรวมกันไว้ครับและจับแจกทองคำสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งรางวัลปิดท้ายนะฮะ
งานที่ระยองนะคะ น้องมาแล้วนะจ๊ะเนี่ยคุยกับน้องที่ร้องเพลงเมื่อกี้อยู่ อีกแป๊บเดียวขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
อุดหนุนกันเลยครับกับราคาที่มาจากผู้ผลิตโดยตรงของดีของจังหวัดระยองทั้งแปดอำเภอถูกรวมไว้ที่นี่แล้วนะครับกับโอท็อปประชารัฐร่วมใจส่งเสริมตลาดของดีจังหวัดระยองนะครับก็ขอบคุณกับจังหวัดระยองและก็สำนักงานพัฒนาจังหวัดระยองด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้
เอาถุงกระดาษหนูไปไหนอะ เอาชุดหนูไปไหนอะ
ลูกรักมาแล้ว ขอเสียงชาวระยองต้อนรับลูกรักคนนี้ด้วยนะครับไรอัล กาจบัณฑิตครับผม
รวยๆปังๆแม่นิตยาหนึ่งพันนะคะ วันนี้ให้สามีไปมอบแทนแม่นิตยานะคะ
โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้ขอพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรที่ขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส
ไปด้วยกันเลย จุงเข้าไปจุงเข้าไปเลย จุงเข้าไป
หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดี ทุกวี่ทุกวัน
แบงค์พันไปแล้วจ้า แม่ตุ๊กนะคะแล้วก็แม่นิตยานะคะ ขอบคุณแม่นิตยานะคะ พี่ลินนะคะ พี่ลินมอบ สวัสดีแม่แสงสว่างค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ น้องขึ้นไวอยู่นะแม่ คือเวลารถติดมากนะคะต้องรีบกลับด้วยนะคะ
กลับไปขอให้ขึ้นเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่
เขาจะซีซั่นพลาดแบบนี้ไหมอ่ะ สามวัยอ่ะ
เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟ
ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าไปถามแม่เขา
ให้ปลอดภัยในทุก ทุกแดน
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไป
ผิวผ่องย้อย
ไปถามนี่ชื่ออะไร
ให้สดใสนะแม่เอวแอน
ไปถามนี่น้องชื่ออะไร
ให้ใครก็ขอเป็นแฟนแม่ก็สวยทั้งรวยทั้งเฮง
ถามได้น้องชื่ออะไร จะถามชื่อเขา
เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ
แม่พี่ไรอันลูก
แต่มันมาปังให้รักทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน
น้องชื่ออะไรลูก น้องตัง
เธอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง
น้องนิวตัน เก่งมากลูกเก่งมาก ไปลูกไปไป
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ
น้องนิวตัน
มีเงินให้น้องมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเอง
ใช่ใช่ มานั่ง มานั่งเนี่ย
หาไม่ใครจะได้มาชมเพลงผมบรรเลง
มานั่งเบียดกัน
กลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้า
มามาเบียดกัน
นี่
แน่น
นี่นั่งตัก นั่งได้นี่นี่นั่ง
รวยรวยปังปังนะครับใครอยากจะรวยใครรวยสมใจ
ปวดหัว เมาเครื่องบิน
เฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง
มานั่งมานั่งขยายไปแล้ว
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแต่มันมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เห็นเห็น รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้น้องมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น
นี่มันโต๊ะเก่า
โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เห็นเห็น
สวัสดีทุกคนนะคะน้องวันเสาร์น่ารักอ่ะน้องวันเสาร์น่ารัก
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะเมื่อกี้ตัวเล็กร้องไปร้องแม่นกว่าต้นฉบับอีก
เอ
นะ
อ
ลืมแล้วตัวเองร้องรวยๆตรงไหนไม่รู้เมื่อกี้ น่ารักมาก
น้องนิวตัน
มาถ่ายได้เลย
นะคะได้เลยอ่ะน้องนิวตันนะจ๊ะ
นะ อ่า ผัดกันถ่ายนะลูกนะ
ผัดกันถ่ายเมื่อกี้พี่ถ่ายน้อง
น่ารักมากครับน่ารัก มาต่อกันเลยฮะ ยังไม่ตื่นเลย